พี่เปิดหน่อยจ้ะ อิววี่ ชอบรีวิวจ้ะ
สวัสดีค่ะ พบกับอิววี่ ชอบรีวิวค่ะ วันนี้เราจะมากิน อะไรวะ
ยำจ้ะ
ยำ
ยำรวมยำวุ้นเส้น
ยำวุ้นเส้น เดี๋ยวไปกินกันเลย
มา คำใหญ่ๆอ่ะกินเลยกินเลย ให้หน่อยกินเลยลูก
อยากกินน้ำ แค่อยากกินน้ำเฉยไม่ได้เผ็ดหรอก
ก็ต้องหัดกินมั่งแล้วแหละ เผ็ดน้อยๆโอ้โหนี่แม่สละให้นะเนี่ย เอาพริกใส่ไว้เออ
พริกนะ
แม่สละแบบไม่กินเผ็ดเลยนะแบบเออกินแบบไม่เผ็ดเนี่ยก็ช่วยกินกิน อุตส่าห์ทำแบบไม่เผ็ดนะ คือจริงๆยำมันก็ต้องเผ็ดอะเนาะ แต่นี้ทำเพื่อให้ลูกกับพ่อกินด้วยไง อร่อยไหม
อร่อยมากคุณค่ะ
อืม อร่อยเนาะ
อร่อยมากคุณแม่ฝีมือแม่อร่อยมาก
อืมจริงป่ะ
จริงจ้ะ
มีเห็ดหูหนู มีหมูยอหมูสับ วุ้นเส้น แซ่บไหม
แซ่บเวอร์
ชอบไหม
ชอบจ้ะ อยากจะไม่ทำแบบนี้ตลอด
อืม ไม่เป็นไรลูก อืม ใส่ชู่ไหม ดึงมันจะมีขั้นมันอยู่ ใช่
แฟนคุณไปแล้ว คาเฟ่ตกหมึก
อันนี้คือยำอนุบาลนะคะทุกคน <laughs> ยำอนุบาลให้พ่อกับลูกกิน ให้น้องอิวี่กิน โอ้ยก็กินไปแต่แซ่บแท้ แซ่บบ่
แซ่บมากหลาย
แซ่บมากหลายโอ้ อยากกินมานานหลายปีแล้วใช่ไหม <laughs> เวอร์แยะ
ก็ไม่ได้กินตั้งนานแล้วนี่
เหรอ โอเค <laughs> พูดไปจริงวะเนี่ย
อร่อยอร่อย เยี่ยมมากเลยแม่ทำอร่อยมาก
จ้ะขอบคุณค่ะ ไปทำให้กินอีกเนาะ
จ้ะ
โอเค